จริงสินะ แกคงจะเบื่อแย่แล้ว ดีไหมล่ะ ถ้าชอบมากแล้วก็ โลกนี้จะเป็นของพวกแก พวกมนุษย์ที่โง่เขลา ไม่มีอะไรน่ากลัวทั้งนั้น
Ragnarok the Movie
目覚める前に見た夢はきっと叶うから決して忘れないで。過ぎてく時の切れ端に私の居場所探す日々はもう必要ない。雲の形映すシルエット、遠く遠く探し続けた色、夢に見た Promise We are the 光る矢のように You are the 絶えることのない力、闇を抜けた先に広がるパノラマ We are
ตอนฝากตัวด้วยนะพี่ชาย เช้าแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ น้ำ ไม่ไหลเหรอเนี่ย ยูฟ่า ตื่นหรือยัง ยูฟ่า เฮ้ยโอ้ย ยูฟ่า ยูฟ่ามีเรื่องนิดหน่อยอะน้ำมันเอาไว้โอ้ยเจ็บชะมัดเลย เฮ้ยน้ำมันอะไรอะ ฮะ โอ้โหห้องสภาพ โอ้โหอยู่ได้ยังไง เฮ้ยรกชะมัดเลย
ใครอ่ะ
อะ อุ๊ยโอ้โห ยูฟ่ายูฟ่าเหรอเนี่ย
อรุณสวัสดิ์ เฮ้ยจริงๆด้วยลมในตอนเช้าสบายจังเลยนะ
คือ ใช่โอ้โห
โอ๊ย
<laughs> ฉันจะไปซื้อผลไม้มาให้นะเฮ้ยย่า
เอ้ย
จริงๆนะฉันเห็นกับตาจริงๆนะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ สิ่งที่ฉันเห็นมันไม่ผิดแน่เลย ลึกเข้าไปในพรอนเทร่าแห่งนี้นะ มีท่อระบายน้ำอยู่ที่หนึ่งฉันเห็นกับตาเลย
ท่อระบายน้ำ
ใช่ท่อระบายน้ำ ที่นั่นมีปีศาจให้เราไปปราบด้วยละ ยิ่งกว่านั้นน่ะในระหว่างที่เดินทางอยู่ในนั้นที่ท่อระบายน้ำน่ะอาจเจอโกลเด้นบัคด้วย
ไม่ไหวเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะระหว่างอยู่ในท่อฉันปกป้องเธอเองนะไม่ต้องห่วง
มันไม่ใช่แบบนั้นน่ะสิ
ไม่เป็นไรหรอก คราวก่อนพวกเรายังจัดการคล็อกทาวเวอร์ได้เลย
แต่ว่า
ไม่ต้องห่วงนะฉันเองจะลุยเต็มที่เลย
แต่ว่าคราวนี้อยากขอร้องแบบทุกทีอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่โรฮันก็ไม่ได้เนาะ เจ็บแบบนี้ไม่ได้นะ อ่อนโยนกว่านี้หน่อยสิ ใช่แล้ว ว้าวโรฮันเก่งจริงๆเลย
โอ้ของแค่นี้ทำเองก็ได้
แต่ว่าฉันน่ะทำคนเดียวไม่ได้นี่นา
เอาเถอะเอาเถอะ
นี่โรฮัน อย่าเรียกเราไปลึกกว่านี้ได้หรือเปล่าเล่า
โหก็อยากไปให้ถึงไวๆนี่นา
แต่ว่า เรากลับกันดีกว่านะ
<laughs> ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว <laughs> กลัวสินะยูฟ่า
อะไรเล่า
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเจ้าบ้าไอ้นี่เฮ้ยฮึบอ่ะ
ปลอดภัยนะ
ค่ะ
ขอโทษนะครับช่วยได้พอดีเลย
พวกเธอสองคนเนี่ยยังเร็วไปนะที่จะมาที่นี่
อย่าฝืนเลยดีกว่านะ
ไม่ได้ฝืนสักหน่อย
เฮ้ย รู้แล้วนะงั้นก็พยายามเข้าล่ะ
ที่นี่อันตรายมากรีบกลับไปซะจะดีกว่า
คอยดูสิฉันจะจัดการเจ้าโกลเด้นบัคเอง ฮะ มีฟอริงอยู่ที่นี่ด้วย เดี๋ยวก่อน
อ้าว อย่าทิ้งฉันไปสิ
เฮ้ย
รอด้วยสิ
อะไรกันเนี่ยพวกมัน ฮะ
ช่วยด้วยค่ะ กรุณาช่วยฉันด้วย โรฮัน
ถอยออกไปก่อนนะ แมสนัม เบรก
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากโห แย่แล้วฮิว ขอบคุณมากนะคะ มาจังค่ะขอขอบคุณมากๆเลยนะคะยินดีที่ได้รู้จัก สวัสดีค่ะมาจังหรือมาย้ายนะคะเรียกมาจังก็ได นะคะมาจังที่น่ารักจัง
มาจังงั้นเหรอ
มาจัง อ๋อ ดีจังเลยเดินทางกันสองคนมาจังไม่มีใครเดินทางด้วยเลยไปไหนกับเพอร์ริงตลอดเลยนะคะแหม แถมที่นี่ยังมีปีศาจมากมายพวกเราสองคนเกือบแย่ตั้งหลายครั้งทำให้รู้สึกว่าถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วก็บางทีฝีมือต้องเก่งขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยแต่พอมาเห็นพวกแมลงสาบยักษ์กระจายยิ่งรู้สึกแย่มากกว่านะคะพี่สาว
ฮะ เฮ้ย ฮะ
พอได้แล้ว
และอุ้ยตายแล้วพูดมากไปขอโทษนะคะยังไงก็ตามพวกพี่สาวขาจะไปไหนกันเหรอคะหนูถามจริงๆเถอะค่ะนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาเดินทางกันสองคนแบบนี้เป็นคู่รักกันสินะคะ
เฮ้ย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 
ถ้าอย่างนั้นแหมคงจะเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้วอย่างนั้นใช่หรือเปล่านะคะ
ฮะเรื่องนั้นน่ะยังหรอกนะ
เย้ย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 นี่เฮ้ยจ้า โอ้ย
อุ๊ยยังอะไรล่ะเจอคนดีๆอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง
คือว่าพวกเราสองคนเป็นแค่เพื่อนร่วมทางกันเท่านั้นนะ แล้วเรื่องอย่างนั้นก็ยังไม่ใช่หรอก
เฮ้ยจะบ้าปล่อยสิ เหี่ยวหน่อย
แต่ว่า ไม่รู้ว่าโรฮันเขาคิดยังไงอะนะ แต่ก็ยังไงดีล่ะฉันเองไม่ได้รังเกียจอะไรเขาเลยสักนิดเดียวอะนะ
เฮ้ยเหี่ยว
ได้แล้วค่ะ แต่งงานยังไม่ได้แต่งกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยว เย้ย จ้า
อะไรนะแต่งงานเหรอ
คิดอะไรอยู่งั้นเหรอ
เหี่ยวด้วย
ฮะว้าย ฮิว
คิดว่าตายซะแล้วนะเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ รับ Red Potion ไหมคะหรือว่าจะรับนมนี่ดีหรือว่า
พอที
อุ้ย
ไม่เห็นเธอจะช่วยอะไรสักอย่างเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย เป็นแค่การทดสอบนะรีบกลับไปซะ
ฮะ
เนี่ย
แบบนี้ทุกทีเลยไปที่ไหนมาจังกับเพอร์เร่งจังก็ถูกไล่ทุกทีเลยอ่ะยังไงมาจังก็เป็นตัวแกะกะทุกทีเลย
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
ขอโทษนะอย่าร้องไห้เลย โรฮัน
เอาก็ได้เข้าใจกันแล้วกันโถ่ไอ้ โอ้
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
อุ้ย
ยังไงก็ตามพี่ชายอย่าเป็นดอกกุหลาบที่แห้งเหี่ยวอย่างนี้ได้ป่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้ฝากด้วยแล้วกันนะ
ระวังตัวด้วยที่นี่น่ะลึกสุดแล้ว
แม่จังเพิ่งเคยเข้ามาเป็นครั้งแรกเลยเนอะปอยเนอะ
เงียบหน่อยได้หรือเปล่าล่ะเดี๋ยวปีศาจก็แห่กันมาหรอก
แหม ขอโทษทีแต่ไม่เป็นไรค่ะมี potion อีกเยอะเลยไม่ต้องกังวลหรอกนะ
เฮ้ยฉันบอกให้เงียบก็เงียบสิโธ่
โอ้คือ ง่าก็มาจังภรรยาไม่กลัวอยู่นี่ทำไมต้องมาว่ามาจังด้วยล่ะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแล้ว
อะอีกแล้ว
นี่เดี๋ยวก่อนมายาจัง
เฮ้ย
เหนื่อยป่านเนี้ยสองคนนั่นคงกำลังตามหาเราอยู่แน่ๆเลยแต่ ไม่เจอ item น่าสนใจเลยนะน่าเสียดายจังเลย
เด็กคนนั้นน่ะหายไปไหนของเขานะ
ให้ตายสิเพราะเด็กคนนั้นแท้ๆเลย
ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าใครกันเล่า
ฉันรู้เรื่องนะทั้งที่เดินทางกันแค่สองคนเนี่ยนะ โอ้ยแย่จังเลย ฮะ
อะไรเหรอ
เฮ้ย
มายาจัง
เฮ้ยให้ได้อย่างงี้สิ
พี่ชายพี่สาวช่วยมายาจังด้วย ไม่รู้ว่าตัวอะไรเลยเตะไปทีนึงอ่ะ
เตะเลยเหรอ
ไม่น่าเลย
ช่วยสนับสนุนด้วย นี่
เ
ยา
โรฮันเก่งจังเลยอะ
ยา นี่เฮ้ย โอ้ย
เฮล
เอาละ ยา นี่เนี่ย แทงเข้าแล้ว แต่
เทเลพอ
อ้า อ้า โอ้ย หนีแล้ว เร็ว วิ่งสิ
วิ่งอยู่แล้ว
ฮะ เย้ เสร็จกันแล้วตัด
อันตราย
เยอะ หน่อยแน่ หมอ
โรฮัน ฮิว
ยายนี่แหละจะเอาอุ้ยอ๋อ
ฮิวฮิวฮิว โรฮัน อย่าไป คุณใช้ skill ไม่ได้
อ๋อ
โรฮันหา โรฮันเป็นยังไงบ้างอะ โรฮัน
ยูฟ่า
โอ้ยเข้าไปข้างในไม่ได้ด้วยสิ จริงๆนะ เอ๊ะอันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อจะแล้ว ไป ฝากด้วยนะ อ่ะ หา
อ๋อไอ้
โรฮัน
สุดยอดเก่งมาก สำเร็จแล้วนะเจ้าหนู
ให้ตายสิไม่คิดเลยว่าเธอจะทำกันได้นะเนี่ยอุยตายแล้ว
นี่ยังไงอ่ะ
นั่นสิ
นี่มัน การ์ดโกลเด้นบัคเนี่ย
จัดการไม่ได้ยังไงเนี่ยฮะเอาฉันให้
ทำดีมากเลยนี่
โอ้เก่ง
รางวัล
เก่งมากเลย
มากเก่งจริงๆเลยเชียว
เก่งจริงๆเลย
ค่ะ
ติปเยอะ
เอาไป
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> นี่ยูฟ่า ไอเทมนั่นน่ะขายได้ตังค์เพียบเลย ยูฟ่า อ้าว ดูเหมือนจะกำลังอาบน้ำอยู่นะเนี่ย เราไปอาบบ้างดีกว่า ฮะ โอ้โอ้โอ้ยอ้าว
เกิดอะไรขึ้นเหรอ พี่สาวพี่ชายมาแอบดูมาจังอาบน้ำด้วยค่ะ
ว่ายังไงนะ
ฮะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่เอ๊ะแล้วทำไมเด็กนั่นมาอยู่ที่นี่ได้อะ
ก็แหม ต่อไปต้องเดินทางด้วยกันแล้วนี่คะมันช่วยไม่ได้ด้วย
เดินทางด้วยกันเหรอ
ใช่แล้วมายะจังก็จะไปที่กิฟเฟนเพราะฉะนั้นก็เลยไปด้วยกันซะเลยยังไงเล่า
ไปด้วยกัน
ฝากตัวด้วยนะคะพี่ชาย
ฮะ ฮะ งา
โอ้ยไม่หมดสักทีหนึ่ง อิรุกะรีบจัดการสิ
Yes.
เคียส โถ่ทำไมไม่จัดการเจ้าหมอนั่นซะเล่า มีอะไรอย่างนั้นเหรอ อิรุก้า
โถ่เอ้ย อุตส่าห์ได้เดินทางกับยูฟ่าสองคนแล้วเชียว โถ่ไม่น่าเลยโอ้เฮ้ย เฮ้ยทำไมมานอนตรงนี้ได้ล่ะเนี่ย โถ่เอ้ย
ได้ของดีๆเยอะแยะไปหมดเลย
เอาเข้าไป นอนท่าแปลกชะมัดเลย เหมือนยูฟ่านะเนี่ย
なくしたをたどり戻す手段さえ見つけられずに大きな空の下で輝く緑のゆりかごは止まることのないメリーゴーラウンド。この世のどんな宝石より大切な宝物。終わりのない旅は明日へ続いてる。